Lampang Happy Home for All Celebration 2025 นับถอยหลังเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นครลำปาง ปี 2568 ในวันที่ 28-31 ธันวาคม 2567 นี้ ที่สวนสาธารณะเขลางค์นคร พบกับมหกรรมร้านค้าลำปางสตรีทฟู้ด กิจกรรม DIY ของที่ระลึก ตื่นตาตื่นใจไปกับแสงสีเสียงสุดตระการตาตลอดงาน การแสดงโชว์ความสามารถพิเศษของเด็กและเยาวชน และในค่ำคืนที่ 31 ธันวาคม 2567 สนุกกับ Countdown Party Concert เฉลิมฉลองเคาน์ดาวน์สู่ปีใหม่ปี 2568 ไปกับการแสดงพลุยิ่งใหญ่สุดตระการตา แล้วพบกันในงาน Lampang Happy Home for All Celebration 2025 ในวันที่ 28-31 ธันวาคม 2567 ณ สวนสาธารณะเขลางค์นคร ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วพบกันนะครับ